สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C-Penix Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ เกมนะครับเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่ลงทุนได้น้อยนะครับแล้วก็สร้างกำไรได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยเพิ่งเล่นมาแรกนะครับก็เลย ยังไม่เห็นผลเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครดูดีๆผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ SplinterLands นะครับก็เป็นหนึ่งในเกม NFT ที่ คนเริ่มนิยมเล่นเยอะเหมือนกันนะครับก็ ไปเจอมาแล้วก็ได้มาสัมผัสนะครับก็สนุกด้วยนะครับก็เป็นเกม แนว คล้ายๆ Turn Based นะครับเป็นเกมการ์ดแต่แบบ Turn Based นะฮะใครที่ เล่นเกมการ์ด Turn Based มาอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้ว เราไม่เข้าใจนะครับ ซีจะแนะนำว่า ในคอมพิวเตอร์นะซีแนะนำว่ากดคลิกขวานะครับ Translate to Thai นะครับแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเราจะเล่นเกมนี้นะครับเราต้องมี Account ID นะครับ ก็คือการสร้างนี่เองนะครับเนี่ยกดเข้าไปเลยครับสร้าง ที่อยู่อีเมลนะครับนะ ซีใส่ให้อันหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ช่องที่2เขาให้ยืนยันอีกทีหนึ่งครับแล้วก็พิมพ์ไปเลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะให้เขาแจ้งเตือนก็ได้นะครับส่งเมลแจ้งเตือนเราก็ได้เวลาเขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆหรือข้อเสนอใหม่นะครับ แล้วก็ต้องกดอันนี้เท่านั้นถึงจะไปต่อได้นะครับ โอเคกดเข้าไปครับนี่ทีนี้เราจะสร้างรหัสผ่านเองก็ได้หรือว่า เราจะใช้ เจ้าพวกนี้ Account พวกนี้ช่วยก็ได้นะครับอย่างของ CC จะมีMetaMask ครับเกมนี้ต้องใช้ MetaMask นะครับ MetaMask ในการ เทรดเหรียญเข้าออกนะครับก็ใช้ MetaMask นะครับหรือจะใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวซีเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรด้วยนะครับโอเคอันนี้คือ ซีสมัครไปแล้วเนาะเพราะงั้น ไม่ขอสมัคร เมลนี้ต่ออีกเมลหนึ่งนะครับเพราะว่าจำเมลไม่ได้แล้วนะครับจำรหัสผ่านเมลไม่ได้นะฮะ เอาละครับอันนี้คือ C-Penix คือ เข้าระบบมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนจะสังเกตว่าข้างบนจะมีตัวเลขแล้วนะครับ ส่วน รายได้ของเราเนี่ยมันจะมาจากเจ้าตัวผลึกพลังงานมืดนะครับหรือ DEC นั่นเองนะครับ Dark Energy นะครับ จำไม่ผิดนะตอนนี้ ซีมีอยู่60นะครับราคา Dark Energy ตอนนี้อยู่ที่ 0.007 นะครับต่อ 1 เหรียญนะครับ1เหรียญ ก็เหรียญตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณ32 บาทนะครับณวันที่ ซีอัดอยู่นะครับซีอัดอยู่นะครับก็ประมาณ32 บาทนะครับ ก็ลองเอา 0.007 นะครับ ไปคูณอยู่กับ 60 ก็ได้นะครับ อันนี้คือ ซีลองทดลองการถอนออกมาแล้วนะครับ ก็เลยหายไปเยอะอยู่นะครับเหลือ 60 อันนี้คือเหลือติดไว้นะครับ เหลือติดไว้ เอาไว้ ทำอย่างอื่นนะครับ ถามว่าสายฟรีเล่นได้ไหม ผมบอกว่าเล่นได้ครับ แต่ว่า นาน มันค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้รางวัลนั่นเองนะครับ รางวัลอะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะแนะนำต่อทันทีเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำ Account เสร็จแล้ว ล็อกอินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะกดที่เล่นเลยนะครับ โอเค ตอนทุกคนล็อกอินมาใหม่ๆครับ มันจะมีให้เขาจะบอกว่าให้สอนนะครับ หรือว่าเราจะข้ามนะครับ ตอนซีสมัครมาคือซีข้ามมาเลยเพราะว่าซีเคยเล่นเกมแนวนี้มาแล้วนะครับ ลักษณะเกมแนวนี้เล่นไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสนุกนะครับ มันคือเกม turn-based นะดีๆนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ์ดแล้วก็เอามันเป็น deck นะครับนึกถึงพวก Hearthstone อะไรก็ได้ครับ แต่ว่า Hearthstone มันจะมี เขาเรียกอะไรนะ mana ในการลงใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย มันเป็น mana ลงตอนแรกเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งลงทีละใบนะครับ คือมันลงทีเดียวเป็นเซตเลยนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่เรามาดูในส่วนที่ ทุกคน ต้องรู้นะครับ ก็คือเราต้องเปิด quest นะสมมติว่าคนที่อยากเล่นเหมือน ซีนะครับ ก็ควรที่จะเปิด quest นะครับ เปิด quest เนี่ยในที่นี้มันจะ เสียนะครับ เสียเงินนะครับ ประมาณ10 US นะครับ 10 US ประมาณ 10 11 US นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากเล่นอยากลองเล่นก็ลองดูได้นะครับ ลงทุนเนี่ย 10 US แน่นอนนะครับ 10 US ขั้นต่ำเลยคือ 10 US แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหมุนว่าไม่ลงทุนก็ได้นะครับ ไม่ลงทุนก็ได้ก็เล่นได้เหมือนกันเดี๋ยวได้ยังไงเดี๋ยวซีพาไปดูนะครับ ถ้าลงทุน 10 US เนี่ยก็จะได้หน้าตาเหมือน ซีเลยนะครับ ก็คือมีเจ้ากล่องนี้นะครับ ของรางวัลที่ทำให้เราได้เงินเยอะๆคือมาจากกล่อง quest ครับ นะฮะซึ่ง quest ในวันนี้ก็คือใช้ตัว แอบนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไอ้พวก ข้อมูลรายละเอียดพวกนี้นะครับ เดี๋ยวซีจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องลงลึกนิดนึงนะครับ เพื่อสำหรับคนที่เล่นเกมพวกนี้ไม่เป็นนะครับ ไม่มีความรู้ในการเล่น เกม turn-based แล้วก็ monster พวกนี้ เดี๋ยวที่จะทำการอธิบายให้ในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอดูเรตติ้งคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับถ้าอยากดูวิธีการเล่นนะครับ เป็นยังไงนะฮะนี่ก็ให้ดูวิธีการเล่นของซีคร่าวๆนะครับ ก็ เล่นไปประมาณ 9 นะครับ 9 ตานะครับ ก็แพ้แค่ 2 ครั้งนะครับ ก็แพ้ทีม เดิมๆนะครับเนี่ยทีมเดิมเดิมๆเลย อ่ะมาดูกันว่า มันได้เงินยังไงนะครับ เราต้องหาตัวนี้เท่านั้นนะมาทำเงินให้เรานะครับ เงินในเกมนี้จะได้จากการเล่นจัดอันดับเท่านั้นนะครับ โหมดอื่นไม่ได้นะนี่ครับท้าทายก็ไม่ได้นะครับ วิธีการเล่นอันนี้คือเอาไว้เรียนรู้นะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วกด skip ไปแล้วก็อยากรู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ก็กดดูได้อันนี้ฝึกฝนก็คือเราสามารถดวลกับ คนจริงๆได้นะครับแต่ว่าเราไม่มีได้เสียอะไรนะครับ ส่วน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเอาไว้เล่นนะครับโหมดจัดอันดับคือสิ่งที่เราต้องเล่นนะครับไม่ว่าจะทำ quest อะไรก็แล้วแต่ก็โหมดจัดอันดับเหมือนกันนะครับ มาเลยแล้วกัน กดไปเลยฮะ Battle อันนี้คือเราเจอแล้วเราเจอคู่สู้แล้วนะครับอย่างแรกที่ ทุกคนต้องสังเกตนั่นคือ มานานะครับมีมานาให้19หน่วยนะ มานาส่งผลยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวละครนะครับทั้งหมดนะครับจะมีมานานะครับอันนี้ตัวละครแรกคือ Challenger ของเราเองนะครับ คือเหมือน perk passive อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับเป็น passive เริ่มเล่นแล้วก็เป็น deck ของเราด้วยนะครับเราสามารถเลือกเลยว่าจะเล่น deck อะไรได้นะฮะ อันนี้คือ ซีจะเลือก deck ที่เขา คิดว่าชนะง่ายอันนี้คือ หลายๆคน ว่าชนะง่ายแล้วก็ซีก็เอามาปรับใช้เองด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ เลือกไปแล้วเป็นมานา3เห็นไหมใช้ไปแล้วมานา3 3/19นะครับ เราจะใช้ไม่ถึง19ก็ได้แต่ห้ามเกิน19นั่นเองนะครับอันนี้ใช้อีก5นะครับ ส่วนไอ้พวก passive อะไรพวกนี้ซีจะเอาไว้อธิบายคลิปต่อไปนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับคอมเมนต์มา ซีสอนให้นะครับ ทีนี้เหลืออีก5นะครับ โอเคไอ้พวกนี้เดี๋ยวสอนทีเดียวกับคลิปต่อไปเลยนะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะฮะ หาไม่เจอไว้ไหนวะเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่ซีจะต้องไปใช้นะครับ 5เหลืออีก2นะเราจะใส่เต็มก็ได้ไม่ใส่เต็มก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็กด Battle ไปครับ เกมนี้แพ้ไม่ได้เสียเงินนะแต่ถ้าชนะถึงจะได้เงินนะต้องชนะเท่านั้นนะครับเจอกับ ข้ามครับ เล่น monster 4ตัวนะครับมียูนิคอร์นโหเลือดโคตรเยอะเลยครับ ยูนิคอร์นก็จะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอันนี้ซียังไม่สอนแล้วกัน ขอพาทุกท่านมาดูว่ามันได้เงินยังไงแล้วกันนะครับ พาดูสมัครแล้วได้เงินนะฮะ โอ้เขาไปเริ่มก่อนเฉยเลย มานะ อ้าวรับ เรียบร้อยครับเหลือม้าตัวเดียวครับ นี่คือเซตที่ซีใช้บ่อยสุดนะเดี๋ยวซีจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยากรู้ว่าใช้ เซตอะไรบ้างแล้วมันทำอะไรได้นะครับแล้วมันโอกาสชนะ ทีมอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับเล่นไปก่อน นะเดี๋ยวชนะชัวร์ๆแล้วครับ จริงๆใครไม่อยากดูก็กดข้ามไปที่ผลลัพธ์ได้เลยนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยเนาะนะครับพี่ทำภาษาไทยตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับใครที่กรอมาก็ย้อนกลับไปดูครับว่ามันทำยังไงนะ พอเราชนะมา เราก็จะได้ รางวัลนะครับเป็นเหรียญ DEC นะครับนี่เลย เนี่ยพี่ก็จะได้บวกมา 0.374 นะครับก็ยังไม่ถึง1เหรียญถูกไหมนี่ก็300กว่าละนะ ใช่ไหมครับ300กว่าแล้วนะครับแล้วก็จะมีคะแนนเป็นแรงค์เห็นไหมครับแรงค์ก็จะมีลีกนะครับ มีหมดเลยนะครับอันนี้คือซีทำ quest เสร็จแล้วนะก็เลยไม่ได้มีคลิปมาให้ดูว่ามันได้อะไรนะครับ ส่วนใครที่มีทุนมากกว่า300นะครับ แนะนำอีกหนึ่งอันคือตอนเริ่มเนี่ยเราจะไม่มีเงินมาซื้อตรงนี้หรอกนะครับแต่ ถ้าคุณมีนะครับ1 US นะครับมาซื้อของนะครับ มาซื้อ เข้าที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาเป็น potion นะครับแล้วก็มานี่นะครับเลือกขวดนี้นะครับ ซื้อแค่1ครั้ง1ครั้งตอนเริ่มต้นที่ควรเล่นนะครับซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้ ตอนที่เราทำ quest เสร็จแล้วก็ได้นะครับ quest 5ครั้งเนี่ยเสร็จแล้วก็ได้หรือ ยังไม่เสร็จก็ได้นะครับ แต่เมื่อ เราทำ quest เสร็จแล้วแล้วเรารับกล่องมาจากปกติคุณจะได้1กล่องคุณจะกลายเป็น5กล่องทันทีนะครับซึ่ง5กล่องเนี่ยแล้วแต่ดวงคุณละ ดวงดีได้เยอะ ดวงไม่ดีเหมือนซีวันนี้ครับวันแรกที่เล่นเลยนี่คือวันแรกที่เล่นนะครับวันแรกที่เล่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ คือ จะบอกว่าขาดทุนก็ไม่ได้เนาะมันก็กำไรนิดๆนะครับมันก็กำไรนิดๆกำไรตัวเองนิดๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าลงทุนไว้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าระยะยาว มันจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่ากำไรอย่างเดียวนะครับเพราะระยะยาวเราก็ไม่ต้องเติมซื้อขวดแล้ว quest potion เราก็มาใช้ เจ้าผลึกพลังงานมืดหรือ DEC แทนนะครับในการใช้จ่ายตัวนี้เพราะว่ามันใช้ ประมาณ 0.75 ผมยังไม่เคยกดซื้อเหมือนกันนะครับ ไม่ 0.5 ก็ มันน่าจะ 0.5 นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้มัน เครดิตตัวนี้มัน ใช้750นะครับเครดิตเนี่ยครับเหรียญเครดิตตัวจะ750นี่ก็จะเป็น 0.75 นะครับก็ประมาณนี้นะเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ใครอยากรู้ว่ามัน รายได้ดีอะไรยังไงก็ต้อง แนะนำว่าลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูลงทุนน้อยมาก300กว่าบาทเองนะครับ300ตีไป400ก็ได้ครับเอาเลขกลมๆนะครับลงทุน400บาทนะครับถ้าอยากได้เร็วๆนะแบบว่าเร็วๆคืนทุนไวเห็นเงินนะครับก็400นะครับถ้าอยากเล่นสายฟรีก็ได้ครับก็จะได้ทีละ 0.300 กว่าๆที่ซีได้มานะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆได้แล้วก็มา เอาไปเทรดเอานะครับส่วนวิธีเทรดอะไรยังไงเนี่ยซียังไม่ได้ทำให้นะเพราะว่าซีก็ไม่ได้เก่งเรื่อง การเชื่อมต่อแบบเทรดเข้าเทรดออกนะแต่ว่า วิธีที่ง่ายที่สุดคือไปขายคนในกลุ่มนะครับก็คือเขาจะมีคนรับซื้อนะครับใน rate อัตราที่เขารับซื้อเนาะนะครับ แต่มันง่ายกว่าแน่นอนไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยคือโอนให้เขาแล้วเขาโอนเงินเข้าบัญชีจบในแค่นั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มาแนะนำเกมนี้นะครับผมSplinterLands นะครับก็เป็นเกมเล่นง่ายเล่นง่ายๆเลยนะครับ โอเคส่วนใครอยากรู้ว่าผมใช้ทีมอะไร เป็นยังไงแล้วก็ อยากให้ผมอธิบาย การเล่นแบบละเอียดนะครับตัว monster แต่ละ deck เป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วเดี๋ยวซีจะทำให้นะครับให้ละเอียดแล้วให้เล่นกันง่ายๆและเอาชนะคู่สู้ ที่เขามีการ์ดดีกว่าเราได้นะครับ ในอัตราที่สูสีหน่อยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ